เอาไหนดี หัวที่สองหัวที่สอง เอาไหนดีชี้ชี้
นี้นี้
อันนั้นใช่ไหม อ่าคล้ายๆมันจะรูปทรงคล้ายๆแบบขนมปังนะครับ
เอเลี่ยนอ่ะ จะเอา
อ่าอันนี้ครูจะให้หน้ามันมันมันเอียงมาทางด้านด้านซ้ายหน่อย
ครับ
นะ
ก่อนไม่อันนี้ กำลังงงอยู่ว่าระหว่างซ้ายกับขวา
อย่าลืมอย่าลืมว่าดินสอที่เราจะต้องใช้เนี่ยมันจะต้องใช้ดินสอที่ มีความเข้มที่มันอ่อนหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำหนักมือของพวกเราอ่ะ มันไม่เหมือนกัน แล้วเราเพิ่งฝึกเขียนใหม่ๆเนี่ย ควรจะให้ค่าความเข้มของดินสอแบบอ่อนๆแบบนี้ไปก่อน นะ อ่าต่อไปคิ้วคิ้วอันไหนคิ้ว
นี่ค่ะ
คิ้วอันนี้นะ อ่าใครอ่ะใครใครเลือกอันนี้ใครเลือกอันนี้ยกมือ
หนอหนอหนอ
ใครอันนี้
โอ้ย
โอ้ยทั้งห้อง
อ้าว ทำนั้นหรอ
พอกัน
ทำหัว
เปลี่ยนปะ
เอาอันนี้เอาอันนี้ดีกว่าอ่ะอ่ะ
อ้าว
อ่ะ
อ่า
คือวันนี้ต้องบอก
ทีนี้พวกคิ้วเนี่ย
ก็กูอยากให้อันนี้ไง
เราเราสามารถให้มันให้มันหลุดออกมานอกนอกเฟรมของเราได้แบบนี้นะครับ
ได้ ครับ
หนูก็ขอ
อ่าข้างนี้มันก็จะต่ำลงมาหน่อย อ่าต่อไปดวงตาดวงตา
นี่ชี้เอียง
อ่าเหลี่ยมจะได้เข้ากับอันนี้ใช่ไหมอ่านี่ โอเคตาข้างนี้อาจจะให้มันสูงขึ้นมาหน่อย
ต้องเลี่ยมทุกอย่างเลยเหรอ
ข้างนี้อาจจะให้มันแบบ
แล้วหู
อ่า อ่าการเขียนลูกตาก็ มันจะเป็นลักษณะเป็นวงวงรีนะ วงรี อ่าแล้วก็จะมีแววตาอยู่ด้านในอันนี้เหมือนใบหน้าที่แบบกำลังกังวลอยู่นะ อ่าต่อไปจมูกจมูก แหลมแหลมเปียบแหลมเปรียบ แหลมเปียบ
หน่อย
เออคล้ายๆเนคไทเหมือนกันนะ
ทำไมมองกัน แลบลิ้นอยู่
อ่า ปากอ่ะ ปากปากนี้
มาก
เยอะไก่ของน้องของคนท้ายมา
มันเราเศร้า
นี่สรุปอยากได้อะไรนะ
อะไร
เอาต่อไปหูหูอันไหนหูอันไหน
อยากได้หัวสุดท้ายอ่ะ
อันสุดท้าย
อันสุดท้ายใช่ไหมยาวเชียว
อ่า
ขอบคุณพอลล่าเอออันนี้เอเลี่ยน
สิบห้า
นี่
เอว เอว เอวเอว
ถ้าเป็นหน้าเอียงเนี่ยเราจะเห็นด้านนี้ฝั่งนี้มุมมองมันจะเห็นฝั่งนี้น้อยกว่านะครับ
น้อยกว่าครับ
เราเศร้า
อ่ะนี่คือใบหน้าประมาณนี้อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมให้เขาหน่อยก็ได้ มีแว่นทรงเหลี่ยม
น้ำตาลค่ะ
อืม
อืม
ประมาณว่าคุณคุณปู่คิดถึงหลาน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 มาเรียนสาย กลัวหลานหลานจะโดนขอรออะไรเงี้ยนะ
เออ
อ่ะแล้วก็จะมีแบบทรงผมแบบยังไงบาร์โค้ดบาร์โค้ด
ทรงผมขนุน
หาค
บาร์โค้ดยังไง
บาโก้ต้องทรงผมขนุนละ
นี่
มันเด็ก
นี่
สามเส้น
อ่ะพอเราได้โครงสร้างแบบนี้แล้ว
ตัดเส้น
เราใช้ปากกาปิกมาตัดเส้นเวลาตัดเส้นเนี่ยให้นักเรียนตัดจากขอบ
จะ จะเหมือนไง
ขอบด้านนอกมาก่อนนะครับ แล้วก็ใช้พยายามใช้ข้อมือในการควบคุมทิศทางของของเส้นนะ มันจะได้ส่วนโค้งที่มันดูแบบมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนรู้ ไม่รู้จักไม่รู้ไม่รู้ ไม่ใช่คน ไม่รู้อะไรเงี้ยรู้จัก
อ่ะนี่ แล้วอย่าลืมเน้นเส้นขอบนอกให้มันหนาหน่อย นะครับ เส้นขอบนอก หลักการหลักการแบบนี้พวกนักออกแบบ Character Design เขานิยมใช้นะ อย่างที่เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างพวก Walt Disney เนี่ยเขาก็จะใช้หลักการแบบอย่างที่เราทำนะ หรือเวลาที่เอาไปเขียนเป็นพวก แอนิเมชัน เนี่ยเขาก็จะสเก็ตแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยไปปรับพวก Dimension ในโปรแกรมสำเร็จรูปอีกทีนึง อันนี้อาจจะเพิ่มเติมในส่วนของ คอให้เป็นแบบนี้ก็ได้
วันนี้จะได้ทำแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวแล้ว
ใช่
อย่าลืมเว้นในส่วนของไฮไลท์ของลูกตามด้วยนะครับ
ว่าจะเดินไปที่ทำไมมีปัญหาแต่ไม่มี
ถ้าเป็นคนแบบสูงอายุเนี่ย มันก็จะมีพวกรอยยับรอยย่นอะไรที่มากกว่าคนปกติใช่ไหม
ครับ
ลงไม่ลง
เป็นอะไร
สวยมาก
เก็บไว้เก็บไว้
มารยาทไม่มี
เขาอวดหน่อยเขาอวดหน่อย
หรอก คน
ไม่ดังหรอกดีจนบอดไปเลย
ทรงผมบาร์โค้ด
ยังมาเลือดออกเลยนะ
อ่า
นี้เราอาจจะมี ฉากหลังให้ด้านด้านหลังของตัวตัวละครเรานิดนึงก็ได้
คนแรกที่เขียน
จะเอาที่อะไร
คืออะไร เขาบอก
ไม่
แล้วอีกคนที่แปะสติ๊กเกอร์บอกว่าข้างหลังทรมาน
ไม่รู้
ผู้ของมันคือ คงจะเก่งมากกว่าทุกวันนี้
ยังไม่เก่งเลย
ประมาณนี้
ใช้คำอะไร
อ่ะประมาณนี้อันนี้เราก็ได้ทั้งหมดสองหัวแล้วเราก็จะเหลืออีกสามใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะสรุปก็คือสำหรับคนที่อ่ามาไม่ทันนะครับวันนี้ครูจะให้ออกแบบทั้งหมดยี่สิบหัวด้วยกัน นะครับโดยใช้ ดินสอล่างไปก่อนพอเสร็จแล้วเราก็จะใช้ปากกาปิกมาเนี่ยตัดเส้นอีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่มันจะมีรูปทรงที่ครูกำหนดให้เป็น pattern ตรงนี้ แล้วเราก็ลองเอา pattern ที่ครูกำหนดให้ตรงนี้มามาลองกำหนดดูนะอย่างสมมติว่าอันเนี้ยเราจะกลับด้านมันก็ได้นะอาจจะหมุนอีกทิศทางหนึ่งไอ้ตรงที่แหลมตรงนี้อาจจะยกขึ้นมาแบบอย่างนี้ก็ได้
เป็นไงเนี่ย
เป็นเป็นอย่างนี้ก็ได้นะอะไรอย่างนี้เราก็ลองดู
กับไอ้เนี่ย ไอ้นั้นไงในเอกไนเตอร์
นะครับ อ่ะแล้วทีนี้ ในส่วนของการแบ่งสัดส่วนเนี่ยมันก็จะมีถ้าเป็นหน้าตรงนะครับเราก็จะแบ่งเส้นตรงแนวตั้งอย่างนี้ลงมาแต่ถ้าเป็นด้านเฉียงเนี่ยมันจะเป็นเส้นโค้ง มันจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าหน้าจะหันไปทางด้านด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ อ่าสัดส่วนต่อมาก็จะเป็นสัดส่วนของเส้นของคิ้ว คิ้วตา จมูก ปากอันนี้เราก็ขึ้นอยู่กับเราจะขยับทิศทางตำแหน่งนะ ก็ประมาณนี้โอเคนะครับทุกคนรับทราบนะครับ
เริ่มทำงาน
โอเคแยกย้ายทำงาน
ต้องเอาแบบนี้เลยเหรออาจารย์
ใช่แบบแบบที่ครูกำหนดให้แบบนี้แล้วก็ลองดูเหมือนที่ครูครูได้เขียนให้ดูเป็นแนวทางแบบนั้นเราอาจจะใช้ดินสอเนี่ยดรออิ่งน้ำหนัก
ไม่กูหาย
บางๆลงไปก็ได้
เริ่มทำงานเริ่มทำงาน
เริ่มทำงานเริ่มทำงานครับไป ประมาณ